สวัสดีครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่นี่ก็คือ SIG นะครับ SIG MCX ตัวนี้นะ อ่า SIG MCX งานจากค่าย อี เอ็น ซี นะครับ ผมเคยทำรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ไปแล้วนะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่น เอ เอฟ เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งตัวนี้นะครับ ชุดน่าจะเป็น สิบ นิ้วนะ ตามนี้เลย วันนี้ผมมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ผมมีสินค้ามาเพิ่มเติม สิบ ตัว เออสิบ ตัว ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ แต่รุ่นนี้มา สี่ รุ่น เออสี่ตัวนะครับ สี่กระบอกนะ MCX ตัวนี้นะ นะครับ ตัวนี้ชุดหน้า สิบ นิ้วสีดำนะครับ เราจะมีมา สี่ กระบอกนะรุ่นนี้นะครับ สินค้าหายากแล้วนะครับ เพราะมันมาน้อยนะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับในรุ่นเดียวกันนะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นใหม่ ผมจะได้หลงมา สอง ตัวนะครับ หลงมา สอง ตัว นี่จะเป็นรหัสรุ่นนี้นะ S ศูนย์ศูนย์สอง นะ เอ เอฟ S ศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้จะเป็นหน้าสั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตัวนี้แล้วนะ แต่ตัวนี้เพื่อนๆน่าจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่พันท้ายก้านเป็นแบบนี้นะครับ พันท้ายต่างกันนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรหัสรุ่นนี้นะครับ เอ เอฟ ขีด S ศูนย์ศูนย์สอง หน้าสั้นนะครับ ตัวนี้ น่าจะน่าจะประมาณสัก ห้า นิ้วตัวนี้นะ น่าจะหายากน่าดูนะครับ เพราะมี สอง ตัวได้หลงมานะครับ ได้หลงมา สอง ตัว อ่า ตัวนี้นะ มี สอง ตัวนะสีดำนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ ราคาเท่ากันหมดเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้สีทรายจะมี สาม ตัวนะครับ สีทรายนี่ขายดีนะ จะมี สาม ตัว มันจะเป็นรหัสรุ่นนะครับ เอ เอฟ เอส นะครับ ศูนย์ศูนย์สาม นะ ศูนย์ศูนย์สามขีดสอง ตัวนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์สามขีดสอง รางหน้าก็จะต่างกับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ รางหน้าก็จะต่างกับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สีทรายมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็สีดำได้มาตัวเดียวนะครับ สีดำได้มาตัวเดียวตัวนี้ ราคาก็ แปดพันห้าร้อย เท่ากันนะ เพื่อนๆท่านในเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เห็นคลิปสั้นคลิปนี้อยากได้รีบเลยนะครับนะ เพราะสินค้ามีแค่นี้นะ มี สิบ กระบอก รวมๆแล้วผมได้สินค้าลงมา สิบ กระบอกนะครับ ก็คือของ อี เอ็น ซี นะฮะ อี เอ็น ซี ตัวนี้ก็คือ ศูนย์ศูนย์สาม นะฮะ อันนี้ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มาก่อน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หน้ายาวกว่านะ รางหน้าตัวนี้นะครับ เป็นราง M-LOK เหมือนกัน แต่ตัวนี้ปลีกรางหน้า ตัวนี้ต่างกันนะครับ ลายรางหน้าต่างกันนะ อันนี้ ศูนย์ศูนย์สาม อันนี้ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์ศูนย์สอง ก็คือตัวนี้นะ อ่า ศูนย์ศูนย์สอง เป็นหน้าสั้นไปเลยเห็นไหมอ่า เพื่อนๆครับ เป็นหน้าสั้นไปเลย นี่นะครับ รุ่นใหม่ แต่ส่วนใหญ่เป็นสีดำ แต่ตัว ศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยสีทรายได้หลงมาแค่ สาม ตัวนะครับ ต่างไอตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สาม พันท้ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า ศูนย์ศูนย์สอง พันท้ายต่างนะครับ มีแค่ สอง ตัวรุ่นนี้ ราคาทั้งหมด แปดพันห้าร้อย เท่ากันครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถ